โอเคมาสามสองหนึ่งเริ่ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบพวกเรา
เอ๊ะมา
เฮ้ มา
ดู
ดู
ตริง โอเคค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูเป็นอันนึงจะเป็น pilot อันนึงจะเป็น teaser เลยเนาะจะเป็นเรื่องของยูรินั่นเองค่ะก็จะเป็นหญิงหญิงซึ่งเรายังไม่เคยดูมาก่อนนะ
อืม
ก็จะมา
เป็นซีรีส์เหรอ
เป็นซีรีส์ค่ะอะไรจะเป็นเขาเรียกเป็น mini pilot ชื่อเรื่องว่าใจซ่อนรักพี่ The Secret of Us เอ้ย เรื่องแบบความรักของเราเขาจะฉายช่อง3นะเขามี description เนาะเขาเขียนว่า Show me your love ค่ะของขวัญวาเลนไทน์จากเด็กดื้อและพี่หมอ
อ๋อ
อืมก็คือ
แสดงว่ามีคนเป็นหมอคนหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่เหมือนมีคนนึงเขาเป็นหมอมาดูกันเลยไหมแต่มันจะเป็นสั้นๆเนาะ
อืม แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะ
อีกอันนึงจะเป็นชื่อเรื่องว่า Pluto นิทานดวงดาวความรักอันนี้ของ
แล้วมันต่อเนื่องกันปะ
คนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย
อันนี้จะเป็นของ GMM ถ้าจำได้เป็นน้ำตาลน้ำตาลกับน้องฟิล์ม
อืม อ๋อเหรอ
เออใช่ใช่
เรื่องนั้นอะนะ
น้ำตาลทิพ
น้ำตาล
Last Twilight
วารี
ทไวไลท์
อืม
น้องฟิล์มก็คนนั้นแหละก็คนที่เล่น
จำไม่ได้ ต้องเป็นนะ
เออเขาก็เล่น
เป็นเพื่อนน้อง
ต้องไปเห็นหน้า
ด้วยดีกว่า
ซี
ก็แก๊ง
อืม
อ๋อแก๊ง
GMM ใช่ใช่
นั้นน่ะเนาะ
ตีแบด
ใช่แกงที่แบบ
จีจี
ฉันก็นึกไม่ออก
อืม
ขอร้อง GMM อย่าบล็อกเราแค่นั้นแหละ
บอกแน่ 100%อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูเป็นใจซ่อนรักก่อนนะคะ
จริง
สามสี่
อุ้ย
ไป
ลง
อุ้ย
ลงอ่างกันเลยเหรอ
โรแมนติกเวอร์
จริง
เขาจะทะเลาะกันทีหลังไหมอะ
จริงเปิดตัวมาอย่างนี้ทีไรต้องมีดราม่าทุกที
จริง
เนาะ สวยมาก
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
น่ารักจัง
โอ้ยเกาหลีเอาใจ
ว้าย
ว้าย โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยทำไมอ่ะ
ป่วยเหรอ
ป่วยเหรอ
ปลูกไง
เออ
เหมือนเป็นเตียงโรงพยาบาลเลยเมื่อกี้
ที่บอกเนาะมีคนนึงเป็นหมอเนาะ
อืม
เด็กดื้อเลยพี่หมอ coming soon นะคะ
Coming soon soon นี่คือเมื่อไหร่รู้ป่ะ
ไม่รู้แต่เห็นว่าน่าจะภายในปีนี้นะ
อ๋อนี่จบแล้ว อ๋
อ๋อ
อืม
อ อุ้ย
ดีม่วงยังไงคะ
รู้เลยอ่ะ ที่บอกว่าเรื่องนี้มันต้องมีเสียน้ำตาแน่นอนถ้ามาทรงนี้ละ
ว่า
ดนตรีเนาะดนตรีแปลก
เออแล้วรักกันดีด้วยนะเปิดตัวมารักกันดีอย่างเงี้ยเหมือนที่เขาบอกว่านิยายเรื่องไหนถ้าขึ้นต้นว่าเป็นแฟนกันรักกันดีตั้งแต่ต้นหลังจากนั้นจะดราม่า <laughs> ซึ่งอันนี้มาแบบนี้กูว่า
จริง
ก็น่าจะดราม่าแหละน่าจะเชิงดราม่าแบบเรื่องเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยป่ะเพราะว่าดู
หนึ่งร้อย
120%
พี่ที่ทำงานเขาเลยฟังว่าเหมือนคุณหมออะนะคนที่แสดงเป็นคุณหมออะเหมือนเขาแบบเคยมีความรักแล้วเขาแบบโดนอกหักอะไรเงี้ยเออแล้วทีนี้เหมือนแบบอีกคนนึงอะน่าจะเป็นเด็กดื้ออะเหมือนเขาว่าคบผู้หญิงมาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคุณหมออะ
อืม
อืม
ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อ
อืม
ืม
อ๋อ
แน่ใจอาจจะแต่ชื่อเรื่องแปลกๆนะ The Secret of Us อะไรเงี้ยเออใจซ่อนรักอะไร
The Secret of Us
อาจจะแบบ
เงี้ยต้องแอบแอบคบอะไรอย่างงี้เปล่า
ก็คือบอก ใครไม่ได้หรอ
เออหรือเปล่า
เอออาจจะ feel แบบต้องเก็บบอกใครไม่ได้รู้กันสองคน
แบบ มีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จริง
คนที่เป็นหมออ่ะ
อุ้ย
ไม่ก็ครอบครัวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย
ใช่ไหม
เออก็ไม่รู้เดา
ไม่รู้เดา
อีกเรื่องหนึ่งนะคะเราจะไปดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
Pluto นิทานดวงดาวความรักแต่ชื่อเรื่องก็นิดนึงเหมือนกันนะ
โอเคเออเพราะว่าชื่อเรื่องถ้าพิจารณาจากชื่อเรื่องนี่ก็คือเหมือนแบบอยู่ห่างกันยาวไกลเหมือนกันนะ
เขาอาจจะมีหลาย part เนาะแต่ว่าเราจะดูแค่ part หนึ่งนะหนึ่งสองสามกด
กลัวความมืดไม่ใช่เหรอ
แค่อยากมองดาว Pluto อะ
เรามีเธอเป็นแสงสว่างนะ
เนี่ยเสียงน้ำตา
โอ๊ย
มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าสักหน่อย
เฮ้ย
แต่ก็รู้ว่ามีอยู่ เหมือนความรักของเราสองคนไง
เด็ดเค
อืเปิดตัวมาดีอีกแหละ
อุ้มอย่าหายไปจากเมย์ เหมือนดาว Pluto นะ
จบ
ไม่มีทางอะ
รู้เรื่องยัง
เอาละ
จริง
ตัด
ตึงมาแล้วตึงมาแล้วเนี่ย
รู้เลย อ่ะเปลี่ยนละ
นี่ไง
อุ้ย
เอ้ย เฮ้ย
ทำไมใส่ชุดแต่งงานอ่ะ
เออเหมือนเขาแต่งงาน
แต่งงานกับผู้ชาย
ถ้าอุ้มไม่ฟื้นขึ้นมา แม่จะทำยังไงไออุ่น
เอ๊ะ
ที่อุ้มโดนรถชนอะ
เฮ้ย
แปดเหรอ
ฝาแฝด
มันไม่ใช่อุบัติเหตุนะพี่อุ่น
ว่าอุ้มอะพยายามปกปิดอะไรบางอย่างอยู่
มึงทำเชี่ยอะไรอยู่เนี่ย นี่เหมือนกับตอนเราเด็กๆแล้วนะเว้ย ที่มึงจะปลอมเป็นอุ้มเพื่อไปแกล้งคนอื่นอะ
อุ้ย เหมือนนี่หรออะไรนะลัต
มูนินมูนินมุตา
มูนินมูตา
ตาแบบเออมูนินมูตา
ปะเนี่ย
อุ้มเหรอ
อ้าว
เฮ้ย
อ๋อ
เอ้า
มองไม่เห็นเหรอ
ตาไม่เห็น
อุ้มจริงๆด้วยอ่ะ
ว้า
อ๋อ
ที่เมย์ตาบอดเพราะอะไรเหรอ
แล้วเดี๋ยวนะ
อุ้มไม่รู้จริงๆเหรอ
กูบอกให้มึงออกมาเลย
อุ้ย
อุ้มไม่ได้ตาบอดอุ้มจะไม่รู้อะไรวะ
เออ
จะร้อง
กูสงสารเขาอะ
ไอ้คนนั้นมันเป็นเจ้าบ่าวปะ
อืม
ที่ไปทุบรถเมื่อกี้
ก็
ใช่
แล้วทำไมมาแต่งงานกับน้ำตาลอีกร่างหนึ่งอะ
กูทิ้งเขาไม่ลง
ไม่ฝาแฝด
ก็อีกร่างหนึ่งอ่ะเออ ฝาแฝดอีกคน
หรือผู้ชายจับได้อะไรอย่างเงี้ย
อุ้มจะเป็นดาว Pluto ของเมย์ตลอดไปนะ
แล้วเดี๋ยวนะตกลงคู่กันก็คือฝาแฝดใช่ไหมไม่ใช่เขา เอ้ย ยังไงอะพี่
อ๋อเพราะคนนั้นก็คือกลับมาอะไรเงี้ยหรอแล้วก็เอามาคืนเหรอ
เป็นผีเปล่า เป็นวิญญาณ
เหรอ
เอากระปุกก็เล่นนะ
อ๋อใส่ชีด้วย
โอ้ยโกรธโกรธ โต
อ๋อไม่ใช่ว่ะเออ
กายพี่กาย ก็คือ ก็นักแสดง
เจนเก่า
ถ้า
GMM
เจนเก่า
นี่เป็นในนิยาย
มา
ตอนนี้คงเป็นตอนที่เจ้าหญิงกับเจ้าชายกำลังจูบกัน
เสียดายจัง ที่ตอนนี้มีแค่เจ้าหญิงกับเจ้าหญิง
เย็ดเค
แล้วก็
เขาพอจูบกันดีจังวะ
จะร้องอะสงสาร
เออ
แง
ส่งสามใช่แล้วนะส่งสามตัวเอง
พวกเราต้องเข้าสู่ดราม่ากันอีกแล้วคือยังไงคือน้ำตาลฝาแฝดอีกคนนึงก็คือจีบน้องฟิล์มหมายถึงว่า
ที่ไม่มี
เขาน่าจะมีความรู้สึก
มีความสัมพันธ์ที่ดีกับน้องฟิล์มแต่ว่าก็ไปแต่งงานหรือว่าน้ำตาล
ด้วยเหตุผลอันบางอย่างเปล่า
หรือว่าจริงๆเขาก็คือคบทั้งสองคนปะทั้งฟิล์มทั้งผู้ชายคนนั้นแล้วก็น้ำตาลก็เลือกไปแต่งกับคนนั้นแล้วก็เกิดอุบัติเหตุอีกคนนึงก็เลยเข้าไปสืบว่าเกิดอะไรขึ้น
อ๋อ โอ้ไม่รู้อ่ะ มาสืบยังไง
อืม
แล้วช็อตที่แบบน้ำตาลอีกคนนึงดูอ่ะแปลว่าอะไรอะแปลว่า
โอ้ จริงนั่นคือวิญญาณเหรอ
ก็คือหายแล้วแล้วก็มา
ไม่ใช่กูว่าวิญญาณมากกว่า
มาเอา วิญญาณเลยเหรอ
เขาตัดหรือเปล่า
ไม่รู้หมายถึงเขารู้สึกเองจะอาจจะไม่ใช่วิญญาณแต่แบบเขารู้สึกว่าเออน่ะฝาแฝดเขาว่าดูอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าฟิล์มอะนึกว่าคนที่กอดอะคือคนที่ตัวเองรักแต่ตามจริงไม่ใช่มันเป็นฝาแฝดอย่างเงี้ย
อืม
กับอีกอันหนึ่งก็คือตัดฉากว่าจริงๆแล้วช็อตที่น้ำตาลมองอ่ะก็คือไม่ได้มองภาพฟิล์มกับน้ำตาลคู่นั้นหรอกแต่อาจจะมอง
อย่างอื่น
อย่างอื่นอยู่
มีความดราม่าคู่เนาะถ้าดูสองเรื่องเนี้ย
อืมเรื่องแรกยังไม่ค่อยดราม่าเท่าไหร่เนาะที่ดูอะเพราะเหมือนฉากมันไม่ค่อยมีเนาะ
ก็คือ
เอาหมายถึงว่าในช็อตนั้นใช่ไหมเฉพาะส่วนที่เราดูในมุมของฉันนะฉันรู้สึกว่าเรื่องแรกอ่ะน่าจะเศร้าแต่ว่าแค่เรื่องนี้
ส่วนใหญ่ อืม ใช่ อืม
อืมคิดเหมือนกัน
มันมีแบบว่ามันมีเนื้อหาที่มันฉายเยอะกว่ามันเราเลยได้ดูเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบว่าประมาณ
อืม อ่าอ่า
อืม
ว่าเออรับรู้ว่ามันเศร้า
overall
ยังไงแต่อันนั้นรู้สึกว่ามันเศร้าจากจิตใจว่าแบบ
อืม
จริง
คือด้วยความมันเป็นแบบโรคภัยอ่ะมันอาจจะแบบช่วยเหลือไม่ได้ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้อะไรเงี้ย
อืม อืม ใช่ใช่ก็คือทำที่ดี
เออแต่เรื่องเนี้ยมัน
เหมือนแบบทำให้ดีที่สุดในทุกวันเนาะแต่อันนี้ก็คือเศร้าแบบเศร้าแบบดราม่าที่มีความแบบ
อืม แนวมาแก้แค้นไหมมาแค่เออ
มีปม
เหมือนมาหาความจริงอ่ะเออ
ความเครียดแค้นเข้ามาเออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยชอบน้ำตาลนะที่ดูแบบดูมีความแบบสุขุมดูมีความแบบผู้ใหญ่ดูมีความแบบ
ดึงทิชชู่
อืม
โอ้น้ำตาล
เท่เนาะ
อบอุ่นอะนึกออกปะดูมีความอบอุ่นอะ
ลุคน้องมันจะแบบคูลๆอ่ะลุคเทๆอ่ะ
เอ่อ
ไม่เรารู้สึก
ลุคเท่ลุคดูอบอุ่นอะ
เขาก็อย่างนั้นอยู่แล้วด้วยเนาะหมายถึงนิสัยเขา
อืม
เออ
จริงๆอะไร
ถ้าพูดถึงน้ำตาลนี่ก็คือเขาบอกว่าระดับ tier ต้นๆของ GMM แหละเป็นเด็กเจมที่แบบ
อุ้ยเออ
อืม
ว่า
เพราะเขาอยู่มานานด้วยอืมแสดงก็เก่ง
tier ต้นๆเลย ใช่ ยังไงนะคะไปติดตามได้นะคะกับเรื่องสองเรื่องเนาะที่เราฝากกันวันนี้ก็คือเรื่องที่หนึ่งใจซ่อนรักนะคะ
คือ อืม
The Secret of Us ซึ่งฉายเนาะทางช่อง3เนาะกับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืม
Pluto นิทานดวงดาวความรักนะคะของ GMMTV เนาะยังไงก็ไปติดตามกันได้เลยค่ะ
ทีวีจ้ะ อุ้ยลืมว่าจะพูดนิดนึงว่าแบบเหมือนเมื่อก่อนเนาะหญิงหญิงอ่ะไม่ค่อยมีอ่ะคือไม่มีเลยดีกว่าเนาะเนี่ยเพิ่งจะมีแบบ
อืม ช่วงที่ผ่าน
อืมมีเยอะ
ช่วงนี้
มาแล้วแหละ
ขึ้นเนาะ
เขาเราพูดแล้วก็เหมือนมีคนเขียนนะเขาบอกว่าเรื่องแรกๆเลยก็คือเรื่องนี้พี่ฮอร์โมนอ่ะแต่มันเป็น
มีเยอะขึ้น
อ่
แค่นิดเดียวอ่ะ
อ่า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 
า
ใครกับใครนะ
เดี๋ยวเป็น part หนึ่ง
อ๋อ
part หนึ่ง
คนกับ
ฝนกับเบล
อืม
เออนั่นแหละเขาบอกว่า
คนกับเบล
อืมอืมอืม
นิดเดียวอะไรเงี้ยแถวแถวยุคนี้เนาะก็มีละหญิงหญิงอะไรเงี้ย
อืมตลาดเปิดกว้างขึ้น
ก็แบบยินดี ยินดีกับ sapphic เหรอ
sapphic ใช่
เออ
sapphic ก็คืออารมณ์แบบผู้หญิงที่แบบเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่
อืม
ชอบผู้หญิงด้วยกันอะไรเงี้ยมันจะ
ผู้หญิง
อืม
อารมณ์แบบว่ามันก็มีหลายมุมใช่ไหมมีที่เป็นทอมทอมกับพี่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเอออันนั้นก็จะเป็นแบบลุกอะไรลุกอะไรอย่างงี้เออ
เออ แบบนึง
sapphic ก็จะเป็นผู้หญิงจ๋าๆที่แบบว่าชอบผู้หญิงอะไรเงี้ยมองแต่ผู้หญิงเลยเออ
อืม
นั่นแหละก็เปิดโลกเดี๋ยวนี้เปิดกว้างแล้วก็อย่าลืมเปิดกว้างกับพวกเราด้วย
มาก
เปิดใจหน่อย
ทั้งสี่
เปิดใจให้พวกเราด้วย
เปิดใจหน่อยหลับหูหลับตาเปิดใจหน่อยก็ได้แกล้งแวะเข้ามาเนาะมีทั้งสี่ช่องทางมีทั้ง YouTube TikTok Facebook และ X
ก็สำหรับที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกิ้งกิ้งเพจพวกเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาแห่ไปกินแห่ไปเล่นหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
งามงาม
บ๊าย
บ๊ายบาย
งามงาม
นี่